ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ทุกเวลา ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการสาธุ ทูบซาวเฟซบุ๊ก นะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกๆท่านนะครับวันนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็จะนำท่านผู้ชมนะครับมาดูมาชม เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดโพราชสัทธาธรรมนะครับวันนี้ก็ หลังจากที่ได้ทำบุญใส่บาตรนะครับ เมื่อเช้านะครับกลางวันแล้วก็มาทำบุญนะครับมาทำบุญที่ โรงเรียนแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทานสำหรับเด็กนะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับวันนี้นะครับวันคล้ายวันเกิดก็มาทำบุญที่โรงเรียนนะครับ ให้ทานนะมาดูมาชมกันเลยนะครับนี่คือโรงเรียนวัดโพราชสัทธาธรรมนะครับ เป็นโรงเรียนที่ ขนาด ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นป หก นะครับเราก็จะมาดูมาชมกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ นะครับบริเวณด้านหน้าโรงเรียนก็จะเป็นวัดนะครับวัดโพราชสัทธาธรรมนะครับ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นต้นโพนะครับต้นโพใหญ่นะครับ เป็นต้นโพยักษ์นะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันบรรยากาศนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในโรงเรียนนะครับ สำหรับต้นโพนะครับ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของเหล่าวิหกนกกานะครับ วิหกนกกานะครับนี่ สมัยเด็กๆบอกว่าเมื่อเล็กเป็นกอหญ้าเติบโตมาเป็นกอไผ่โตตุบใจเป็นต้นโพร่มไทร ก็หมายความว่าจะได้พึ่งพาอาศัยนั่นเองเป็นที่อยู่ของวิหกนกกาได้เองนกเยอะครับเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ครับนี่คือโรงเรียนนะครับวัดราชสัทธาธรรมนะครับตอนนี้ก็ ทุกคนก็มาร่วมนะครับมาร่วม ให้ทานนะครับ โรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งครับโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ พี่น้องนะครับมาให้ทานกัน มาร่วมบริจาคกันวันนี้นะครับก็มากัน นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมี มีรายการอาหารอะไรบ้างวันนี้
มีฮอทดอกค่ะ มีค็อกเทลค่ะ
มีฮอทดอกนะครับ นั่นนี่บริจาคให้กับเด็กนะวันนี้นะครับ
น้องอยู่ปไหนลูก
อายุชันอาโชว์อาโชว์ขึ้นมีอะไรบ้างวันนี้อายกมือไอ้คนละหนึ่งชิ้นเอามาคนละหนึ่งชิ้นสองชิ้นแล้วมาโชว์นะครับ ในวันนี้นะครับมาร่วมบริจาคนะครับ
ถืออันนี้ด้วยนี่นี่
ให้ทานนะครับวันนี้นะครับ
แตงโมนะหยิบ
เอาเป็นไงอร่อยไหมครับทานชิมหรือยัง
ไม่ทานค่ะ
ยังไม่ได้ทาน <laughs> ลองชิมด้วยอ่ารับไปเลยนะครับวันนี้นะครับเรา จะมาดูมาชมกันครับเกี่ยวกับการให้ทานในวันคล้ายวันเกิดนะครับทุกคน ก็จะมีอะไรบ้างครับตัวนี้ อะไรเอ่ย
มีเฟรนช์ฟรายค่ะ มีนักเก็ตไก่ มีไส้กรอก
เจ็บใจเส้นไก่ไส้กรอกนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ นี่อะไรนะ
อันนี้ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกนะครับไส้กรอกนะครับ อันนี้คือแม่ยุ้ยนะแม่ยุ้ยมาร่วมนะครับ
ก็มีนักเก็ตไก่
เจ็บ
อันนี้มีไก่ป๊อปค่ะ
เทคนิคไก่ อ๋อครับครับ
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
ครับ
แตงโม
อ๋อน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ดูครับดูดีนะน่ารับประทานนะครับ วันนี้มาบริการเต็มที่เนาะ นะครับมาดูกันเลยนะครับตอนนี้
เดี๋ยวน้องเพลงมาหาครูมิวนะ
ข้าวดอกแล้วก็มีข้าวโพดนะมีข้าวโพด
ไข่เนี่ย
ข้าวโพดครับด้านนี้ก็มีนะครับแตงโมนะครับ ลูกใหญ่ๆโตๆนะครับแดงสดนะครับ ต่อไปด้านนี้อะไรเอ่ย
นี่มีแตงโมนี่นักเก็ตไก่ค่ะ
ฮะ
มีไก่ป๊อปค่ะ
ไก่ป๊อปนะครับไปครับ สำหรับหนูๆน้องๆได้รับประทานกันนะครับวันนี้นะครับ นี่ไก่ป๊อปนะครับรับประทานกันนะครับ ยังมีเยอะนะครับ ครับสำหรับตอนนี้คือกำลังทอดอยู่ครับทอดอะไรเอ่ย
อันนี้ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกสลับเลี้ยงนะครับสลับเลี้ยงหนูๆน้องๆนะครับโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมนะครับ กำลังทอดอยู่ครับวันนี้
มีนักเรียนประมาณร้อยห้าสิบคน
อ๋อนักเรียนร้อยห้าสิบคนเนาะ
สัมภาษณ์มาเมื่อกี้ผอเดินมาถ่ายรูปอยู่
อ๋อ ครับครับ โอเคนะครับด้านนี้นะครับ ฮอทดอกฮอทดอกครับนะครับบริจาคนะครับ
เฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟรายครับ
เฟรนช์ฟรายนะครับ วันนี้เรามากันด้วยใจเนาะ มาด้วยใจเห็นไหมครับ ด้วยใจที่มีจิตศรัทธาความเชื่อนะครับ ที่มีใจรักนะครับต่อเด็กนะครับให้ทานนะครับ เห็นไหมครับเฟรนช์ฟรายนะครับ นะครับวันนี้พลขับเข้ามาด้วยวันนี้ <laughs> พลขับมาด้วย ครับยังมีเยอะอยู่ครับ
คนกินไม่มี โอ้ ทอดทอดกันตายคนกินไม่มี แต่เรายังไม่รู้บอลยัง
ครับ อ่าเชิญนะครับเข้าแถวกันมาได้เลยครับอาทานให้เต็มที่นะครับทานให้อิ่มนะครับอ่านี่ชอบไหมครับ อ่ารายงานตัวชื่ออะไรเอ่ย
พัสดาบรู้สุขค่ะ
อะไรนะ
พัสดาบรู้สุขค่ะ
อ่าชื่อน้องชื่อ ฮะ
โฟกัสค่ะ
น้องโฟกัสนะเออกินให้หมดแล้วมาเอาใหม่นะครับ มารายงานตัวชื่ออะไรชื่อน้องอะไรเอ่ย ฮะ น้องฟ้านะกินให้หมดนะ ให้อิ่มไม่พอมาใหม่นี่น้องอะไรเอ่ย น้องกาฟิล อ่าด้านนี้น้องอะไรรายงานตัวด้วย
เป็นค่ะ
ฮะ น้องเพน อ่าน้องอะไรเอ่ย
น้องข้าวค่ะ
น้องข้าวกินให้หมดนะครับชื่อน้อง น้องอิมเออน่ารักมาก อ่าหยิบไปเลยนะครับพอไหมครับชื่อน้องอะไรรายงานตัวด้วย ฮะ
ชื่อนิ้ง
ชื่อน้ำ
นิ้ง
อ๋อนิ่งนิ่งเรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ยปห้านะกินให้อิ่มนะครับ
เอาหมดยังมิว
คนเออ
มีอัดวิดีโอแล้วใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ โอ้ว้าว โอเคค่ะป้าค่ะ สักครู่นะคะไปค่ะ พร้อมนะคะ มาค่ะ โอเคค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม สวยงามค่ะ
อย่างละชิ้น
วะอยากเลย
เอาไปยัง
เอาเลยลูกหยิบเลย
หยิบได้เลยนะครับ
เอาเลยเลือกไปเลือกไป
เดี๋ยวเอาแตงโมฝากแม่บ้านสักลูกนะคะผม
ขออนุญาตปิดเลยนะ รางวัลตอม
เอาซอสอีก
เปิดอ่ะ
แล้วพอไหมลูกไม่พออันเนี้ย
ถ่ายภาพหน่อย ขอบคุณยังลูกขอบคุณยังสวัสดีหน่อยขอบคุณ
หยิบได้เลยนะครับ เออ
อย่าลืมขอบคุณด้วยลูก ดีครูก็เหนื่อยไม่ได้มาดู
ครับ
กีฬาแล้วเช้าก็เอา
โอเค วันนี้พอก็มาบริการด้วยนะครับวันนี้มีน้ำใจจิตใจนะครับ จิตใจดี
เป้า มานะเป็นไรนะ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเออเนี่ยเอาหนึ่ง
หมดเอาอีกเลยเลยมา
สองสาม
อ๋อเอามาให้ดูว่ากินหมดแล้ว
หนึ่งสองสามเออโอเค
เอายางมา
คราวที่แล้วไม่เยอะปี
ว่ามันเชื้อไอ้กิจเพชรไงไม่รู้นะ เอามาลูกมาเออ เนี่ยผลไม้ไปด้วยลูกเอาเนี่ย
เนี่ย
เอาเอาไป เอาเอาจริงๆไม่เอาเล่นๆหรอก บอกเพื่อนมาเอา
<laughs>
มาเอาข้าวโพดด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวเหลือเสียดายไง
ครับครับ ก็เรียกมาทานให้หมดเลยครับ <laughs> โอเค
เอามา
เชิญครับเข้าแถวกันมาเลยนะครับเลือกกันได้เลยนะครับ
เลือกเอาเลยเอานี่ เอาแตงโมด้วยผลไม้ด้วยเอาเลือก
เออ
แตงโมกินบ่อยแล้ว
เอาโอ๊ตเอา
ไม่มีน้ำมั้งยังน้ำแม่
นี่ค่ะ
ไม่มีมือทอดมาเลยเนี่ย
ครับ
มาด้วยกันเที่ยวกัน
อ๋อครับ
เอาถ่ายแล้วเธอให้ในห้องนะ กินมากไม่ดีเพราะเราไขมันสูงอยู่
ครับ
กินยาวันละเม็ดไง พออายุมากเขาก็
นะครับขอบคุณมากครับ ขอให้โร
ใช่นะ สามมึงเลยพูดเนี่ยนะ
หยิบไปเลยนะครับหยิบไปเลยนะครับเออ
เอาเลยลูกเอากี่อันเอา
ครับ
บอกแล้วของใครลืมเธอ
เออใช่ ใช่ใช่ นะครับวันนี้มาทำบุญด้วยนะครับวันนี้นะวันคล้ายวันเกิดทำบุญ กีฬาสีด้วยครับวันนี้ครับ
จะกินกับอะไรเนี่ย
นะครับ
อ๋อ เพิ่มน้ำหนักไหม มาได้เป็นไฟยัง
ไปยกไป
อืมเออ
จะห่อที่ เอาแบบนี้หรือเอาแบบหูหิ้ว
ค่ะ
เออ โอ้เยี่ยมมากๆเลยเอาดูกล้องหน่อย เยี่ยมเยี่ยมอาไปเลย
อ่าลูกไง ไม่ฝากอยู่ข้างล่างนะ หมดแล้วนี่ฝากน้องใช่ไหม ฝากน้องนะ ซอสซอสซอสอยู่ไหนล่ะ ซอสไม่ต้องหรอก ซอสใส่ไปมันไม่ได้มันเละ เดี๋ยวมันไม่อร่อย เดี๋ยวมันแฉะ
ดีครับชื่อน้องอะไรครับ ฮะ ชื่อน้องเรียนอยู่ชั้นไหนเอ่ยปสามเจนอิ่มนะครับ โอเค ชื่ออะไรเอ่ยปสามชื่อน้อง น้องกันเออชื่อเดียวกันนะครับ นะครับ รายงานตัวได้ชื่อน้อง น่ารักมากครับน่ารักมากนะ น้องๆขอมารับประทานอาหารแล้วบ้าง ด้านนี้อร่อยไหมครับ อร่อยนะ ด้านนี้ด้วยครับน่ารักมากเด็กกำลังรับประทานอาหารกันอยู่ครับ อร่อยไหมครับ ไปทานขนมป๊อปได้นะ เออกำลังรับประทานอาหารนะครับน่าเด็ก อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับเออน่ารักมากนะด้านนี้เห็นไหม ชื่อน้องอะไรครับ ชื่อเล่น ด้านนี้อร่อยไหมครับสวัสดีครับอร่อยไหมครับ โอเคด้านนี้คุณครูนะครับคุณครูก็ขายขนมด้วยเนาะ จำหน่ายด้วยครับวันนี้
นี่เป็นเวรเวรแต่ละเวรนะ
อ๋อเป็นเวรเนาะของโรงเรียนเนาะ โอเคชื่อคุณครูอะไรนะครับ
ครูมายุรีค่ะ
คุณครูมายุรีครับ จิตใจดีนะครับจิตใจดีนะครับโอเค ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับโอเคครับด้านนี้ก็รับประทานอาหารได้ชื่ออะไรอร่อยไหมครับ อร่อยอย่าลืมไปเอาเฟรนช์ฟรายด้วยนะเออทานด้วยครับด้านนี้ด้วย ครับอร่อยไหมครับด้านนี้ เด็กอิ่มแล้วก็เก็บถ้วยเก็บชามนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่นะครับวันนี้นะ นะครับ ได้บุญได้กุศลดีนะครับกุศล บุญกุศลจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละที่เราได้ทำบุญนะ วัดคล้ายวันเกิดด้วยสอนเจี๊ยบด้วยนะครับ
นี่เลยนี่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 ถ่ายเนี่ย
เออถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเออน่ารักมากนะนะนะ เออน่ารักด้านนี้ด้วย เข้ามา
อร่อยไหมอร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยครับ ยังไม่ได้กินเลยครับ
น่ารักมาก เออ
เออ
โอเค รอละรอละโอเค มาดูสภาพบรรยากาศของโรงเรียนวัดราชสัทธาธรรมนะครับ คนก็ มากันเยอะ ทั้งคุณครูด้วยนะครับก็มานะครับ กินกัน อันนี้คุณครูเนาะ อ๋อคุณครู คุณครูผู้หญิงและผู้ชายครับผู้ชาย วันนี้กีฬาสีแต่งตัวสดใสครับสีแรงสีแดงแรงฤทธิ์นะ น่าชิดชมนักครับ โอเคครับขอให้มีความสุขในการรับประทานอาหารนะครับไม่พอไปรับได้นะครับ ครับไปรับได้เลยนะครับ มาดูกิจกรรมเด็กๆกำลังเล่นอยู่นะกิจกรรมเด็กๆน่ารักมากครับกำลังเล่น ครับโอเค ด้านนี้ด้วยครับกำลังเล่นอยู่ครับกิจกรรมเลย
ครับในตอนนี้เด็กๆนะครับก็กำลังจะเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะทำการวิ่ง สี่ขากันนะครับ ซึ่งกำลังรอประกาศ ของ คุณครูพิธีกรกันเสียก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ จัดเตรียมลงวิ่งสี่ขา เชิญรับชมได้เลยนะครับ ก่อนที่จะชมการวิ่งสี่ขาครับเรามาดูฝ่ายกองเชียร์กันเสียก่อนครับว่าจะเชียร์ข้างไหนกันนะครับเชิญชมได้เลยครับ ทั้งเด็กและคุณครูนะครับต่างก็มีความสนุกสนานนะครับในการเล่นกีฬาสานสัมพันธ์ครั้งนี้ครับ ร่วมถ่ายภาพอาถ่ายภาพหน่อย ว้าว เด็กทุกคนก็เตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะวิ่งสี่ขากันนะครับ ก่อนที่จะ ชมนะครับก็เก็บภาพถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ รวมทั้งศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็ร่วมถ่ายภาพด้วยครับ
อ่านี่คือวิ่งสี่ขานะครับ อ่าด้านนี้กองเชียร์นะครับด้านนี้กองเชียร์นะ กองเชียร์ กองเชียร์กำลังขึ้นแล้วครับกองเชียร์ โอเค กองเชียร์สนุกสนานมากเลยครับวันนี้กองเชียร์สนุกสนานมากเลย เออ โอเค เราไปดูกีฬากันต่อเลยนะครับ ตอนนี้กีฬากำลังจะเริ่มนะครับ กีฬาสานสัมพันธ์นะครับกำลังจะเริ่มโอเค เอาเชียร์ด้านไหนเอ่ยเชียร์ข้างไหนเอ่ย
รอบนี้อีกสักหนึ่งรอบ
โอเค
นะครับวิ่งสามขากันอีกสักหนึ่งรอบ
โอเค โอเคโอเค โอเค
แต่พร้อมแล้วฟังเสียงสัญญาณจากกรรมการ
<laughs> เอา
ตั้งหลักดีๆตั้งหลัก
<laughs> อันนี้ชนะใช่ไหมใช่ ก็จะเยอะหน่อยเออ โอเค
ขอสี่หกตั้งแถวครับเตรียมตัวทานข้าว
วิ่งสามขา สวัสดีครับ
ทางที่ถูกข้อเท้าครับนำมาคืนด้วย
โอเค
อ่าขอสี่หก
นี่ละกีฬาสานสัมพันธ์นะ
ไปหยิบอุปกรณ์แล้วมาตั้งแถวเลยครับไป มาเที่ยงครึ่งหรือเที่ยงสี่สิบนาทีนะครับโดยประมาณ
นักเรียนโรงเรียนวัดโพราชสัทธาธรรมนะครับ ต่างก็เป็นผู้ที่มีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ รู้รักสามัคคี
โรงเรียนวัดโพราชสัทธาธรรมนะครับ ตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันใน กีฬาเจ็ดสี่นะครับกีฬาสี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะครับทุกคนก็จะไปรับประทานอาหารกันนะครับ เด็กนักเรียนน่ารักทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับทุกคนน่ารัก จิตใจดีนะ นะครับ ได้เวลารับประทานอาหารแล้วใช่ไหม อ๋อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับทุกคนน่ารักมากครับวันนี้นะครับ ทุกคนได้เวลา รับประทานอาหารหลังจากแข่งแข่งขันกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับรู้แพ้นะครับ นะครับอยู่ชั้นไหนแล้วครับ อ๋อป หกนะครับด้านนี้นะครับ ครับนักเรียนน่ารักมากครับทุกคนนะครับ อ่าด้านนี้นักเรียนชายครับอยู่ชั้นไหนครับป หกนะครับ นักเรียนหน้าตาดีหล่อด้วยนะครับขยันเก่งด้วยนักเรียนทุกคนนะครับน่ารักมากเลยคุณครูด้วยนะครับ บริเวณด้านนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับสนามเด็กเล่นนะครับทุกคนก็เล่นกัน อย่างสนุกสนานทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับ นะครับน่ารักมากครับตอนนี้ก็มาดูนะครับน่ารักมากทุกคนก็มานะครับ อ่ะตัวชื่อน้องอะไรครับ
ผมน้องผมน้องไหนครับผมชื่อพีทครับ
อ๋อน้องนะ น้องพีท
ชื่อส้มครับผมมาสกุลในโรงเรียนครับ
เออ
ผมกิติพงศ์
ครับ
ชื่ออาชี
กินข้าวกินข้าวกันได้ยัง
แล้ว
อ๋อเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
ถ้าคนอะไรก็ต้องว่า
นะครับ อ่าเล่นดีๆนะครับเออมัน
ไหนว่าไม่ใช่ว่าเลย
เออน่ารักมากเรียนชั้นไหนครับปหนึ่งนะครับด้านนี้ด้วยนะครับ นะครับ
อนุบาลสาม
ทุกคนน่ารัก มาเรียนนะครับทุกคนนะ นะครับเออนี่ชื่ออะไรครับ
พัสดุรู้สึกค่ะ
ชื่อน้อง
โฟกัสค่ะ
อ๋อน้องซูก้า
โฟกัสค่ะ
อ๋อน้องโฟกัสนะครับโอ้อ่าไปไปทานข้าวกันทีเนี้ย ไปทานข้าวกันครับเล่นดีๆนะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ